นิ่มมากนะคะ ดูแป้งข้างในนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อร่อยมากค่ะพี่น้องนี่ โอเค เดี๋ยวมื้อนี้แม่จ๋าจะพาเบิ่งวิธีการเฮ็ดแพนเค้กนะคะ เพราะว่าเมื่อวานวิดีโอที่แม่จ๋าอัปเดตไปก็คือว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะเฮ็ดคลิปสั้นนะคะ แต่ทีนี้พอโหลดลงไปแล้วเขากลายเป็นคลิปยาวเนาะ มันก็เลยแบบว่า 1 นาทีก็คือเบิ่งอาจจะบ่เข้าใจเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่จ๋าจะมาเล่าให้ฟังใหม่เนาะ เพราะว่ามีคนถามมานะคะ ว่าเอาใหม่ทำยังไง ก็คืออันนี้เป็นแพนเค้กสำเร็จรูปนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยเฮาไปซื้อมาอีกสองอัน เพื่อจะเอามาทำให้คุณผู้ชมดูเลยเนาะ ก็คือว่าเฮาซื้อเป็นสำเร็จรูปมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือทั้งหมดมันจะได้ 12 หรือ 14 ชิ้นแพนเค้กนะคะ เฮาจะเฮ็ดเป็นใส่กระทะเป็นกลมๆแบบนี้อิหยังก็ได้ แต่ว่าเรามีเครื่องทำแซนด์วิชอยู่แล้ว เราก็เอามาทำใส่เครื่องเฮ็ดแซนด์วิช หรือเครื่องใส่กระทะใส่หยังก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ นั่นล่ะ แล้วทีนี้สำเร็จรูปแบบนี้คือว่าผงเขาจะอยู่แค่นี้นะคะ นี่ ผงเขาจะอยู่แค่นี้ค่ะพี่น้อง ขวดเขาก็ประมาณนี้ แต่ว่าผงสำเร็จรูปของเขาอยู่แค่นี้ แล้วทีนี้ทางในคือเขาผสมเนย ไข่ น้ำตาล แป้ง อีหยังทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราซื้อมาก็คือว่าผงเขาอยู่แค่นี้แม่นบ่ บัดนี้เขาจะมีขีดอยู่ตรงนี้ ให้เราเติมนมเย็นนะคะ นมจืดเฮานี่แหละ เติมนมเข้าไปนะคะ นี่ เห็นบ่ ผงเขาจะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราเติมนมเย็นลงไป มันจะได้ขนาดนี้ เสร็จแล้วเราก็เขย่านะคะ เขย่าให้นมแล้วก็ผง นี่เห็นบ่ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็รอ 5 นาทีใช่ไหม เช็คแล้วก็ wait for 5 minutes นี่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้พอเช็ค สั่นแบบเขย่าเข้ากันได้ที่แล้ว นี่ก็คือเขาก็จะล้นเลยเนาะ อันนี้คือเขย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เรารอไป 5 นาทีแล้วเนาะ เขาก็จะได้เต็มขวดนี้เลยนะคะ อันนี้คือได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำกันค่ะ อันนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดนะคะ เอาไว้เฮ็ดมื้อหลัง อันนี้เฮ็ดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮ็ดเบิ่งใหม่เนาะ อันนี้ก็คือเครื่องของเฮากะ เดี๋ยวเราจะเอาเนยทานะคะ เพื่อบ่ให้แป้งให้หยังของเฮาติดภาชนะติดหยังประมาณนี้เนาะ โอเค อันนี้คือแบบว่าเฮาเอาเนยทาลงไปเนาะ อันนี้คือเครื่องเฮาวอร์มก่อนนะคะ เพราะว่าเนยของเฮาเย็นนะคะ เนยเย็นนี่แบบนี้ เขาจะเป็นก้อนแบบนี้ เสร็จแล้วเฮาก็วอร์มให้เครื่องของเฮาอุ่นหน่อยนึง แล้วก็เอาเนยใส่ทาในกระทะ เขาก็จะได้แบบว่า เนยก็จะได้ละลายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเทแป้งใส่ลงไปนะคะ ตอนนี้คือป๊าป๊าบอกว่าเขาเริ่มอืดแล้วนะคะ เหนียวข้นแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเทลงไปในกระทะเลยค่ะ นี่ เทลงไปแบบนี้นะคะ ตอนนี้คือเฮายังบ่ทันได้เปิดไฟนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะเคลียร์ให้หน้าขนมเขาแบบว่าสวยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาเทละจนจะเคลียร์ขนม เกลี่ยเขาให้เสร็จน่ะ คือเดี๋ยวข้างล่างเขาจะไหม้ก่อนเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ สังเกตเบิ่งว่าเฮายังบ่ทันได้เปิดไฟนะคะ น้องอเล็กกินคือแบบเพิ่นมักแฮงค่ะพี่น้อง ติดใจแล้วก็ตอนที่แม่จ๋าลงคลิปวิดีโอให้เบิ่งก็คือว่าครั้งแรกเนาะ เราเอามาทำแล้วทีนี้น้องอเล็กติดใจ แล้วเมื่อวานก็เลยไปช้อปปิ้งซื้อของ ก็เลยไปซื้อมาอีกสองขวดนะ โอเค เสร็จแล้วประมาณนี้เขาก็จะเกลี่ยเกลี่ย โอเคยัง
No, this one in fridge.
อ่าฮะ พอเทใส่พอแล้วเนาะ บัดนี้ส่วนที่เหลือนะคะ ก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ เอาไว้ถ้าเฮ็ดมื้อต่อไปได้เลยนะคะ ใครจิเทให้เต็มพิมพ์ก็ได้นะคะ แต่นี่ป๊าป๊าเพิ่นเทไม่เต็มพิมพ์เพิ่นเทแค่นี้เนาะ เทไปเต็มพิมพ์ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าก็อย่าให้ไปล้นพิมพ์ เพราะว่าเวลาเขาปิดฝาเครื่องลงมาแบบเนี้ย เดี๋ยวแป้งเขาจะไหลเยิ้มออกไปข้างนอกนะคะ ผู้ใดเฮ็ดในกระทะก็ง่ายดีเด้ เสร็จแล้วเวลาเฮากินเนาะ ก็จะใส่น้ำผึ้ง ใส่อิหยังก็แล้วแต่เนาะ มีผลไม้ มีอิหยังก็เอามาใส่มากินกับเนาะ ประมาณนั้นเนาะ กินกับกาแฟร้อนๆ อ่ะ แม่จ๋ามากินกับกาแฟร้อนๆ แซ่บนะคะ โรยน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง ใส่ผลไม้ อิหยังซี้นะ ก็แซ่บ โอเค เสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่องนะคะ โอเค เปิดเครื่องขึ้นแล้ว ทีนี้เราก็ปิดฝาเลย นี่ รอให้แพนเค้กของเราสุกนะคะ โอเค สุกแล้วนะคะ นี่ เขาจะขึ้นไฟสีเขียวให้เฮานะคะ ว้าว นี่ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน แพนเค้กของเราจะเป็นยังไงนะคะ กินฮ้อนๆ คือแบบว่าแซ่บมากๆ ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แล้วก็จะใส่ถ้วย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็แป้งคือแบบนิ่มแล้วก็หอมมากๆ เด้ ดีกว่าที่เฮาไปซื้อเขาค่ะพี่น้อง เพราะว่าซื้อเขามาก็เหมือนเขาจะแป้งแบบเป็นแข็งๆ นะคะ นี่ เนี่ย หอมมากๆ เลย แล้วทีนี้เฮาก็จะกินกับแบบ อันนี้ของป้าป๋าใช่ไหม เฮาจะกินกับแบบผลไม้ นม หรือว่ากินกับอิหยังก็ได้นะคะ แล้วแต่มัก นูเทลล่า
Maple syrup.
อ่าฮะ แล้วก็อิหยังล่ะ ช็อกโกแลตอะไรก็ได้ แล้วแต่ผลไม้หรืออิหยังก็แล้วแต่ที่เด็กน้อยมักเนาะ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ อเล็กครับ เสร็จแล้วลูก โอเค ได้สองแบบแบบนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะใส่น้ำตาลไอซิ่งนะคะ นี่น้ำตาลไอซิ่งเนาะ โรยน้ำตาลไอซิ่งใส่ลงไป น้องอเล็กเพิ่นกินน้ำตาลไอซิ่งนะคะ นี่ ก็จะทำให้ขนมของเราน่ากินนะคะ ป๊าป๊าเอาไหม อันนี้เป็นความหวานเฮามักหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่เนาะเอาไหม
Genug, genug. Mhm.
โอเคนี่ประมาณนี้นี่
Genug. Danke.
นี่เสร็จแล้วก็โรยช็อกโกแลตหรือนูเทลล่าอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่มักเลยเนาะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยอันนี้นะคะ อ่ะอันนี้เปิดแล้วเรียบร้อยเนาะนี่ ชอบมากชอบน้อยหรือไม่ชอบก็แล้วแต่นะคะ ก็ได้เลย ประมาณนี้เนาะเออนี่โอเค สำหรับอันนั้นให้น้องอเล็กเพิ่นมาเฮ็ดเองเนาะบางเทื่อเพิ่นใส่นูเทลล่าช็อกโกแลตหยังก็ว่ากันไป โอเคกินได้เลยเนาะ ชิมก่อนชิมให้คุณผู้ชมดูก่อน โอเคเดี๋ยวแม่จ๋าจะชิมให้เบิ่งนะคะนี่ นิ่มหอม เอาให้ป๊าป๊ากิน <coughs> แซ่บ เร็วๆป๊าป๊ากินหมดแล้วเร็วๆ โอเคไหม ป๊า กูด
Gut.
ป๊าป๊าทำให้แล้วมา เพิ่นบ่กินเลยมื้อนี้สนใจอันการ์ตูนเพราะว่าเพิ่นกินข้าว ก็ต้มปลาแม่จ๋าแกงปลาใส่บวบๆให้เพิ่นแล้วก็ใส่ ใส่อีหยังใส่
Nutella was is this?
ข้าวคั่วหอมๆเพิ่นกินข้าวมาตั้ง
Magst du Nutella auf?
2 จานเพิ่นก็เลยบ่สนใจแพนเค้กเอาอย่าเล่นอย่างนั้นสิลูก เอามีดไหมน่ะหรือจะตัดได้เอาหยิบอย่างนั้นเลยเหรอเอา อ้ำเลย เป็นไงบอกคุณผู้ชมด้วย
Gut.
กูด
Mhm.
กูดหลายบ่
Mhm.
แซ่บมากเหรอ
Mhm.
ร้อนนะลูกระวังร้อนแซ่บมากเอาพูดภาษาลาวสิแซ่บหลายแซ่บมาก
แซ่บมาก
โอเคก็ประมาณนี้แหละนะคะเมื่อวานก็เฮ็ดคลิปสั้นก็เวลาเฮ็ดคลิปสั้นก็คือแบบได้แค่1 นาทีเนาะแม่จ๋าก็ฟ้าวเด้พี่น้องฟ้าวเว้าฟ้าวหยัง ที่แรกอ่ะ อัปโหลดไปเมื่อวานน่ะก็ตั้งใจว่าจะเป็นคลิปสั้นแต่จังไหนบุเกินไป1 นาทีหน่อยนึงเพิ่นก็ไปตีเป็นคลิปยาวให้แม่จ๋านะคะนั่นล่ะแม่จ๋าก็เลยมาลงให้เบิ่งอธิบายให้ฟังใหม่นะคะว่าแพนเค้กเฮ็ดแบบไหนง่ายๆนะคะนั่นล่ะเอามาฝากพี่น้องนะคะ โอเคไปละ ไปยัง สวัสดีครับบ๊ายบายด้วย
ครับบ๊ายบาย
Wiedersehen กินหมดไหมนี่
อืม
อือฮึ โอ้ กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปช่วยมามะ
อืม
ทำความสะอาดบ้าน ช่วยไหม
อืม
โอ้เก่งมากเลย เดี๋ยวจะมี อะไรแลกเปลี่ยนทำของอร่อยอร่อยให้กินเนาะ เอาไหมดีไหม เดี๋ยวทำของอร่อยอร่อยให้กิน เมื่อวานแดดแบบ15 องศาแต่ว่ามื้อนี้แบบ บดบ้างแดดบ้าง คิดว่ามื้ออื่นน่าจะฝนตก เอาผลไม้ไหมกีวีไหม
อือ
อืม
นี่จัง
เด็ดตา ระวังติดคอกินช้าๆ ป๊าดเก่ง กินหมดเลย แล้วข้าวหมดสองจานเมื่อเช้า เก่งมากๆหรอก
Mm.
บ๊ายบาย ไปละ
แต่ข้าวบ๊ายบาย
อือฮึ